มาต่อนะครับ สิ่งที่ผมจะทำก็คือจะเอาสคริปต์เนี่ยที่ export มาจาก Descript เนี่ยนะ ไปให้ Chat GPT เนี่ย generate ให้มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นเรื่องราวอะไว้ทำ presentation เนี่ย คือเอาสคริปต์เนี่ยมา summarize นะครับ summary ให้มันออกมา ผม copy แล้วก็ไปที่ Chat GPT นะ อ่ะ from the script เรา copy นี่ไป โอเค ผม copy นี่มานะครับ แล้วก็ไปที่ text to video นะครับ แล้วเราก็ paste ไปอย่างนี้เลย แล้วก็มาลบนี่ออก เราไม่ต้องการเนี่ย อันนี้ก็คือเรื่อง Safe Travel Tip ตายแล้วคุณก็สั่ง proceed นะครับ หรือ process นั่นเอง บูม แล้วก็รอเดี๋ยวมันก็เจนภาพมา แล้วเราก็เอา background ภาพเนี่ยมาวาง แล้วก็ตัด trim ออกนิดหน่อยนะครับ โดยประมาณนะ คอนเซปต์มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ ทั้งหมดเนี่ยคิดว่าคุณใช้เวลาประมาณครึ่งวันน่ะทำมันเนี้ย นะครับ ครึ่งวันเนี่ยก็คือถ้าไม่มี AI ช่วยเนี่ยอาจจะประมาณ 2-3 วันหรือเป็นอาทิตย์นะ กว่าจะเขียนคอนเทนต์ กว่าจะทำ ไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เนี้ยคือเหมือนกับว่า คุณคนเดียวเนี่ยสามารถที่จะเจน ทุกอย่างได้ออกมาได้นะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะได้ภาพวิดีโอออกมานะครับ ก็เป็น guideline นะ แล้วเราก็มาเปลี่ยนเอานะครับ ในนี้นะคุณก็จะสามารถที่จะเลือก visual ได้นะครับ เนี่ยมันจะแบ่งเป็น scene ไปเนี่ย scene ที่ 12 เขาพูดถึงไอซ์แลนด์ใช่ไหม scene ที่ 13 พูดถึงอะไร evacuation นะครับ เนี่ยคือตรงเนี้ยเราก็สามารถที่จะเปลี่ยน scene ตาม scene มันได้นะครับ story เนี่ย นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือก announcer ได้นะครับ Volcano หรือว่าเดี๋ยวไปที่ audio เนี่ย สามารถจะเลือกเพลงได้ก่อนเลย นะ แต่ว่าเลือกได้แค่เพลงเดียวนะ เนี่ย โอเค แล้วคุณก็จะสามารถเลือก voice over ได้นะ ก็คือเนี่ยจะให้เป็นเสียงใครนะครับ เพียงแต่ว่าผมมีอันนี้อยู่แล้วผมก็ไม่ได้ใช้เนาะ อ่ะไม่เป็นไร อันนี้เราก็ เนี่ย voice เนี่ยเป็นเอาแค่เพลงพอนะครับ แล้วคุณก็สามารถที่จะโหลด ซาวเนี้ยมันมาได้นะครับ โหลดซาวของคุณมานะครับ ซาวของผมอยู่ไหน waveform โอ้แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ อันนี้นะ เราไม่ต้องโหลดเดือ นะครับมา visual โอเค เราจะไป export แล้ว ผมอาจจะเพิ่ม scene เข้าไปอีก ครับ เพิ่ม scene volcano เข้าไปอีก นะครับ บู Volcano Iceland volcano เนาะ ประมาณแถวๆเนี้ย ก็เพิ่มไป ไว้เป็น background นะ เพิ่มผมจะเพิ่มนะจำนวนวิ 4 ตรงนี้ไปนะครับ ตามเวลาเนี่ยวันนี้มันได้เต็มที่ 10 วิใช่ไหม เราก็เพิ่มไป นะครับ เอ๊ะผมมาเพิ่มทีหลังดีกว่า ถูกไหม โอ้นี้แค่6 นาทีเอาเพิ่มไปเลยกันนะ เอาไงดี ผมเอานี่ออกก่อน เอา เขาเรียกว่าอะไร เอา subtitle ออกก่อน นะครับ subtitle ออก apply to all โอเค apply to all นะครับ มันก็จะไม่มี subtitle ละ คือพวกนี้มันอาจจะเป็นแบบ คลิป short อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่คราวนี้ผมจะแอปพักผมจะทำเป็น 2 คลิป ก็คือคลิปนี้ 1 คลิป เพื่อที่เราจะได้ sound music sound จากเขา 2 อัน เพราะ1ครั้งเนี่ยจะ gen เสียงได้แค่ 1 เสียงนะครับผมก็จะดาวน์โหลดนี้มาก่อน นะครับ นะครับ แล้วเราก็จะ กลับมาหาภาพเกี่ยวกับ volcano อันเนี้ยเป็น stock shot อีก นะครับ อีกทีหนึ่งแล้วก็ gen อีกทีหนึ่งสองรอบนะครับ เราได้เสียง เป็น Sound Library เนี่ยเก็บไว้เป็น2 track นะครับ นี่ก็คือ Pictory นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็เช่น คุณมี คอนเทนต์เนี่ย ที่จะมาเหมือนกับมีสคริปต์เนี่ยจะมา gen เป็นวิดีโอ นะครับ เป็น Stock Shot เก็บไว้เนี่ยทำ Presentation ทำ ต่างๆเนี่ยเพลง music เนี่ย สามารถที่จะ ใช้เป็น text ก็ได้ หรือเอามาจากเว็บไซต์ให้มันมาเขียนก็ได้นะครับ ตอนนี้มัน AI มันช่วยเราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่าภาพข้างหลังเนี่ย background stock shot วิดีโอเนี่ยเราก็จะมีมา layout กับ presentation เรานะครับโดยที่ถูกกฎหมายนะ ถูกลิขสิทธิ์นะ เพราะเราจ่ายsubscription ไปนะครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ 7 วันนี้ลด 50% นะครับ ตามโค้ดข้างล่างนี้ไปเลยนะครับ คุณก็จะ เนาะ ก็จะถือว่าจ่ายไม่แพงมากละ นะครับ โอเคยังไงก็เดี๋ยว มา gen เสร็จแล้วผมจะไปเรียงใน CapCut นะครับ แล้วก็ ตัดต่อนะครับ แล้วก็ไปลงใน blog post นะครับ blogcast นะครับ โอเค นี่ก็หยุดก่อน โอเคครับ พอวิดีโอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะ export audio เนี่ย ก็จะได้ เพลงมา 1 เพลงนะครับ ปึ๊บ แล้วเราก็ดาวน์โหลดวิดีโอใหม่หนึ่งนะครับสองอัน แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหาคลิปที่เป็นเกี่ยวกับ Ice Volcano นะครับ Iceland Volcano นะครับ แล้วก็ Blue Lagoon นะครับ มาเป็นสต็อกอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค โอเคนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ผมก็ทำรีวิวคร่าวๆไว้นะครับ ตามที่ลิงก์วิดีโอตอนท้ายนะครับ ก็คลิก ไปดูต่อได้เลยนะครับ นี้เราจะมา หาไอ้ตัวนี้อีกทีนึงนะครับ อยู่ไหนเอ่ย Island Volcano ใช่ไหม ดีวะsave tip Island Volcano นะครับปึ๊บ เราก็จะ generate เราจะเอาแค่ภาพนะเนี่ย ภาพเป็น stock shot นะครับ เกี่ยวกับ Blue Lagoon นะครับ แล้วก็ Iceland Volcano นะครับ ว่า process ไว้นะครับ สักกี่นาทีดี หาไว้สัก 5-6 นาทีนะครับ แล้วก็ไปรวมกับ อันเมื่อกี้นะครับ นี่เราไปที่ Visual ไปเลือกเสียงก่อนเพลงนะครับ ไม่อะไรเนี่ยนะครับ เราได้นี้แล้วเราก็จะไปหา นี่เลยภาคนะครับ เราเอา Iceland Volcano ก่อนแล้วค่อยเอา Blue Lagoon แล้วกันนะ Volcano นะ Volcano เนี่ยประมาณเนี้ย นะครับ เราไม่เอาอันนี้ นะครับ บวก Visual นะครับ โอ้อันนี้นี่มาแล้วเพิ่มเนี่ยเขาจะบอก detail เลยไหม เมื่อก่อนยังไม่มีนะ detail เนี่ยนะ เนี่ยไอซ์แลนด์นะฮะ เนี่ยอันนี้ดีมากเลยบอก detail เข้าไป 18 วิเราก็เอา 18 วิเลยนะครับ แก้ตรงไหนแก้ตรงนี้ นะครับ 18 วิโอเค นี่ที่ไหน Volcano Iceland เนี่ยได้นะครับ 24 วิเจ๋งเลย Iceland Falling Lace โอเค 20หรือเปล่า Volcano เราก็จะเอานี้สัก 3-4 นาทีนะ แล้วก็ไปเอา Blue Lagoon อีกนะครับ 15 โอเคนะครับ เราก็จะได้ตัวคลิปวิดีโอ outline นะครับ ที่จะมาเรียงวางไปเป็น background นะครับ แล้วก็ตัดแต่งก็เสร็จสิ้นพิธีนะครับ สมมติเราลองดูคร่าวๆก่อนแล้วนะครับ
The bear.
ต้องไว้ข้างใต้นี้โอเค
All right, let's dive right in, folks. We're headed over to Iceland today.
Iceland.
Iceland. To the Blue Lagoon.
Ah, yes, the Blue Lagoon.
Yeah. It's an incredible geothermal spa. You've probably seen the pictures online, those milky blue waters surrounded by those
ขั้นแรกเลยผมเอาเสียงออกมาก่อน extract เสียงออกมาก่อนนะครับ จะได้ไปเป็นเสียง background เอานี่คือสองเพลงนะ ครับอันนี้เราก็จะไม่มีละ ไม่เกี่ยวกับเสียงแล้ว แล้วเราก็เบาเสียงแล้วก็ประมาณ 17เนี่ยกำลังดีคราวนี้นะ
Incredible geothermal spa. You've probably seen the pictures online, those milky blue waters surrounded by those stunning volcanic landscapes.
It's truly picturesque.
It is, but imagine you're there, just relaxing, soaking it all in, and then bam,
Oh no.
right? A volcano erupts nearby.
Talk about an unexpected turn of events.
Right. It's actually happening right now.
Oh, wow.
This is a developing situation.
So we're getting news reports and statements from the Blue Lagoon itself.
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามไลค์แชร์ Subscribe นะครับ ก็ตอนต่อไปดูได้ที่ลิงก์อันนี้เลยนะครับ ก็เราจะไปโพสต์ในเว็บนะครับ เว็บไซต์นะครับ Hostinger นะครับ ที่เราสร้างขึ้นมาเป็นบล็อก เป็น blog post หรือ blogcast นะครับ ก็มันง่ายมากนะครับ ด้วย AI ด้วยอะไรหลายอย่างนะครับ ใครที่ไม่เป็นเลยทุกอย่างสามารถทำได้ง่ายนะครับ ก็ลองดูกันนะครับว่าทำโอเคนะครับ นี่เราอยู่ Pictory.ai นะครับ .ai นะครับ ตอนนี้มีโค้ดนี้นะครับ โค้ดตามนี้เลยนะครับ ก็ลด 50% off นะครับ ใครที่จะเอาวิดีโอคลิปวิดีโอทำ Presentation นะครับทำ Music Video Create ต่างๆเนี่ยตอนนี้ลด 50%นะครับ ในเดือนนี้นะครับ Black Friday รีบนะครับ
All right, let's dive right in, folks. We're headed over to Iceland today.
Iceland.
Iceland, to the Blue Lagoon.
Ah, yes, the Blue Lagoon.
Yeah. It's an incredible geothermal spa. You've probably seen the pictures online, those milky blue waters surrounded by those stunning volcanic landscapes.
It's truly picturesque.
It is, but imagine you're there.